ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหาเรื่องมาเล่ากับดิฉันกัญญารัตน์บุญรีบส่งนะคะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีก็รายการคนหาเรื่องมาเล่าก็เป็นรายการที่จะนำเรื่องนะคะเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองเรื่องเด่นประเด็นร้อนนะคะเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ในอาทิตย์นี้นะคะก็ต่อจากเมื่อวานที่เราได้พูดถึงบรรยากาศการเมืองรอบสัปดาห์ในวันอาทิตย์นี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ จะไปทางไหนกันแน่นะคะจะไปต่อกับรวมไทยสร้างชาติจริงไหมหรือว่าจะยูเทิร์นกลับมานะคะหรือว่ารวมไทยสร้างชาติจริงๆแล้วจะไปไม่รอดเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับแขกรับเชิญนะคะคุณพามศักดิ์ระพีพรหมชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าหรือว่ารวมไทยสร้างชาติจะไปไม่รอดเพราะว่าคุณประยุทธ์ก็แทงกักไม่ยอมตอบว่าจะไปจริงไหมจะไปไหนกันแน่หรือว่าจะยูเทิร์นกลับมาพลังประชารัฐใน ระบบการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบพี่พรามมองว่าการที่จะไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องพลอยประยุทธ์เนี่ยนะ ถ้าเขา พูด <coughs> โทษ ถ้าเขาพูดเขาคิดอะไร <coughs> เราต้องคิดตรงข้ามกัน
ค่ะ
ถ้าบอกว่าไปไม่น่าจะไป
ค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่ไปนั่นแหละคือจะไป เพราะพื้นฐานคนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยคือเขาไม่มีความจริงสักเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยปี57เขาบอกเขาไม่ยึดอำนาจ
ค่ะเขาก็ทำ
เขาก็ยึดอำนาจ
ค่ะ
ยึดอำนาจเสร็จเขาบอกเขาอยู่ไม่นานจัด ระเบียบการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปสังคม อะไรเสร็จเขาปล่อยอำนาจอยู่ผมอยู่ไม่นานหรอกผมไม่อยากอยู่เห็นไหมแล้วดีนี่8
ค่ะ
ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเพราะงั้นเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยช่วง คือจริงๆแล้วพี่น้องคู่นี้ระหว่างลุงป้อมกับ คุณประยุทธ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าโดยส่วนตัวเราสมมุตินะน้องพลอยนะสมมุติว่าถ้าจะให้เลือกคบกันน้องพลอยถามท่านผู้ชมถามว่าเนี่ยคุณปรามจะคบใครเนี่ยผมคบ บิ๊กป้อมนะ
ค่ะ
ผมว่าบิ๊กป้อมคบง่ายกว่า
ดูเป็นคนคบง่าย
ประยุทธ์เนี่ยเขา เล่ เพทุบายเขาเยอะ
ค่ะ
ลองคิดดูดิตอนนี้เขาเชียร์เชียร์เชียร์จนว่าแต่ว่าตัวเขาไม่มีความชัดเจนอะไรเลย
ค่ะ
ทำให้ สสที่ว่าจะตามแกไปเนี่ยอย่างลุงป้อมแกใครจะไปก็ไป ใครดูดไปแกดูดคืนใครดูดไปแกดูดคืนเพราะว่าแกชัดเจนกว่าแกชัดเจนเพราะแกยังอยู่ที่เดิมไง
ค่ะ ค่ะ
แกบอกว่าไป พรรค พลังประชารัฐแกเนี่ย เป็นรัฐบาล 100% นะจะไปรวมกับใครกับใครอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าคุณไปเนี่ยคุณเป็นฝ่ายค้าน ดูตอนนี้เนี่ยขนาดใหญ่ๆขนาด อย่าง คุณรู้จักชมกลิ่นเนี่ยยังไม่รู้ไปทางไหนเลย
แต่ลาออกมาแล้วนะคะ
ลาออกจากผอ.พรรค
ค่ะ
ลาแต่ไม่ลาออกจาก
สส
สสและยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่แต่ว่าลาออกจากตำแหน่งผอ.พรรคก็คือกรรมการบริหารนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณสายันยุติธรรมที่นครศรีธรรมราชเนี่ย เราไปเช็คดูเนี่ย นครศรีธรรมราชเขามี4 คน
ค่ะ
ทางดร.รงก็ยังอยู่พลังประชารัฐ
อยู่
คุณสนาพจน์สุขศรีเมืองก็ยังอยู่พลังประชารัฐนายอาญาสิทธิ์
ศรีสุวรรณค่ะ
ศรีสุวรรณก็อยู่พลังประชารัฐแต่สายันก็ไม่ได้บอกว่าออกจากพลังประชารัฐนะ
ค่ะ
สายันยุติธรรมบอกอยู่ตลอดว่าตู่อยู่ไหนผมอยู่นั่น
ก็คือถ้าไปก็ไปด้วยถ้ากลับก็กลับด้วยถูกไหมคะ
ใช่ แต่พลเอกประยุทธ์เลี้ยวกลับยูเทิร์นกลับตามภาษาเนี่ย
ค่ะ
สายันก็มาด้วย
ค่ะ
ทีนี้มันมีคำถามน้องพลอยบอกว่าเอาแล้วพื้นที่ซับซ้อนที่ รวมไทยสร้างชาติเขาจัดไว้
ค่ะ
มันจะลำบากอะไรก็เอาออกไปดิ
เอาออกนี่หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือ ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างพื้นที่ที่จะแข่งกับคุณสายันเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาส่ง คุณสุรเชษฐ์มาสดิต
ค่ะ
อดีตสสประชาธิปัตย์ซึ่งแพ้คุณสายันเมื่อปี62เนี่ย
ค่ะ
พอเอาจริงเอาจังคุณสายันตามประยุทธ์เลี้ยวกลับมาเขาก็เลือกสายันอยู่ดีถูกไหม
ค่ะ
แล้วพรรคไหนที่จะไปเลือกคนสอบตกอ่ะ
ค่ะถูกค่ะ
แล้วก็ไปเขตอำเภอปากพนัง ปากพนังหัวไทรเชียรใหญ่
ค่ะ
อีกเขตหนึ่งเขต2ก็เรียกเขตเลือกตั้งที่2เขตนั้นเนี่ยคุณวิทยาแก้วพระใด
ค่ะ
แล้วคุณวิทยาก็ไม่ได้ลงเองเอาเลขาก็คือคุณ นนทิวัฒน์นนทภักดิ์
ค่ะ
ลงเป็นเลขาคุณวิทยาสมัยเป็นรัฐมนตรีอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะ
ค่ะ
ก็ เอาคุณนนทวัฒน์เนี่ยไปปักหมุดไว้
ค่ะ
ทีนี้ เพราะว่านั่นปักหมุดไทยรักษาชาตินะ ปักหมุด
รวมไทยสร้างชาติค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ แต่ว่า คุณสนพจน์เนี่ยยังอยู่พลังประชารัฐพอเขายุบรวมกันนนทพักก็หลุด
ค่ะ
เห็นไหมเขาก็ต้องเอาสสเดิม
ก็คือยังไงก็ต้องมีการหลีกทางหรือว่าจัดคนไม่
ถูกต้อง
ให้เอาคนที่แข็งชนแข็งอยู่แล้วถูกไหมคะ
ไม่ มันไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าคือการเมืองเนี่ยซึ่งเราน่าติดตามเนี่ยน้องพลอยซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์ร่วมกันให้พี่น้องประชาชนได้มี ข้อมูลข่าวสารในการคิด ตามกันไปเวลาก่อนจะถึงสนามเลือกตั้งเนี่ยนะเพราะว่า อย่างเช่น พลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ เขาเห็นเขาแพร่เขานับอยู่ที่40นะ
ค่ะ ก็คือเริ่มต้นขั้นต่ำ40ที่นั่งแน่นอนค่ะ
40แต่ทีนี้ว่าพอไป รวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังนับไม่ได้เลยอ่ะ
ก็คือยังไม่รู้ว่าจะถึง25หรือเปล่าตอนนี้ถูกไหมคะ
ก็นี่เป็นเรื่องที่ประยุทธ์เขาตกใจ
ค่ะ
ก็บอกน้องพลอยแล้วบอกว่าประยุทธ์เนี่ยนะเราไม่ใช่ตามครูแก้วนะ
ค่ะ
ประยุทธ์เขาไม่ได้โง่ ไม่โง่ คุณประยุทธ์เนี่ยเขาคิดอยู่คิดเป็นน้องพลอยลองคิดอยู่ อ๋อนี่ถ้าได้ไม่ถึง25บัญชีนายกก็ตก
ค่ะ
เห็นไหม มันจะได้ถึงก็เช็คนี่ มีใครมั่งใครมั่งใครมั่งไปนับอะไรพวกบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
อันดับแรกการนับสสเนี่ยน้องพลอยต้องนับเขตเป็นหลัก
ค่ะ
ต้องเอาเขตเป็นเกณฑ์บัญชีรายชื่อจะไปรู้อ่ะยิ่งบัตร2ใบด้วย
ค่ะ
350,000 ต่อ1คน
ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเพราะว่าคะแนนเสียงมันจะตกน้ำถูกไหมคะ
ถูกอัตราถัวเฉลี่ยน้องพลอยได้คะแนนมา3.5 ล้านสมมุตินะ
ค่ะ
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ประเมินแบบบวกลบไม่เยอะ
ค่ะ
ได้คะแนนมา3.5 ล้านเนี่ยได้สส10 คนเองเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าได้7 ล้านก็20 แล้ว7
ค่ะ
ล้านมันจะหาง่ายเหรอ
7 ล้านนี่ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นแทบจะเป็นที่หนึ่งแล้วของคะแนนการเลือกตั้งถูกไหมคะ
ใช่ก็มีทางเดียวก็คือคุณไปสกัดพรรคเพื่อไทยคุณสกัดยังไงอ่ะ
ก็คือยุบพรรค
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปเนี่ยน้องพลอยเราที่เราจะต้องติดตามดูเนี่ยแต่เอาละ เราเชื่อก่อน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นผมคนเดียวหรือน้องพลอยด้วยหรือท่านผู้ชมด้วยเชื่อว่าประยุทธ์เลี้ยวกลับ
เชื่อเหมือนกันค่ะ
เอาเชื่อเหมือนกันนะ
ค่ะเพราะตอนแรกที่คิดไว้เราก็มาเคยมานั่งวิเคราะห์กันถูกไหมคะว่าเขาตีกันจริงไหมหรือว่าเขาจะแยกกันเดินพอในวันหนึ่งที่เขาแยกกันเดินไม่ได้เพราะว่ารวมไทยสร้างชาติมีโอกาสที่มันจะไปไม่รอดค่อนข้างสูงเนี่ยยังไงเขาก็ต้องกลับมาอยู่แล้วถูกไหมคะ
แต่น้องพลอยนะ ถ้ากลับมาประยุทธ์กลับมากับลุงป้อมเนี่ยนะลุงป้อมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ค่ะ
คือไม่ได้ปฏิเสธเป็นการดีที่จะได้ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ลุงป้อมเนี่ยแกกวักมือเรียกอยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวว่าประยุทธ์ตอนนี้ยังไม่ใช่เล่นตัวหรอก ประยุทธ์ขอไปทำการบ้านเรื่องรวมไทยสร้างชาติให้มันจบ นับ26ก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมถ้านับ26ไม่ได้นะประยุทธ์ เขาเลี้ยวกลับอยู่แล้วก็บักพี่ชายเขาอะ
ค่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยน้องพลอยก็ไม่ใช่ว่าลุงป้อมจะไม่เอานะ
ค่ะ
ชูชาติชมกลิ่นเนี่ย น้องพลอยถ้าน้องพลอยเป็นลุงป้อมลุงป้อมจะไม่เอาอ่ะ
บ้านใหญ่ชลบุรียังไงก็ต้องเลือกอยู่แล้ว
ก็ใช่นั่นแหละคือคนต่างๆสายันยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลี้ยวกลับมาเขาต้องเอาหมดเห็นไหม
ค่ะ
ทีนี้พลังประชารัฐเนี่ยเรานึกภาพวันนั้นเนี่ยน้องพลอย
ค่ะ
ถ้ามา tag team ร่วมกันนะและสามมิตรเนี่ย
ค่ะ
สามมิตรเนี่ยกลุ่มสามมิตรประกอบด้วยสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจลองคิดดูดิ
ค่ะ ค่ะ
อะไรหลายท่านเนี่ยกลุ่มสามมิตรเนี่ยก็ จะยุ่งอยู่แล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องพลอย ถ้า เขาทำการบ้านเขาทำอะไรกันเสร็จเนี่ยนะเขานัดแถลงข่าวน้องพลอยช็อกไปเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตู่กับป้อม
กลับมาคืนดีกันค่ะ
มิ่งขวัญ มายืนจับมือกัน
ค่ะ
อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
เรื่องทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมด
เอ้าน้องพลอยเคยรู้ข่าวตอนที่มิ่งขวัญเขาปฏิเสธเพื่อไทยใช่ไหมเขาปฏิเสธพลังประชารัฐใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปฏิเสธทุกรอบ ทุกระดับผมไม่ร่วมผมไม่เอา
ค่ะ ตั้งแต่เลือกตั้งปี62มาคือยังไงจะไม่มีทางไปจับมือแล้วก็นำพรรคตอนแรกเป็นหัวหน้าพรรคถูกไหมคะจะนำพรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญเนี่ยไปร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วก็พอมาวันนี้แกบอกง่ายๆทุกคนก็ถึงบางอ้อหมด
ค่ะ
ผมมาร่วมเพราะไม่มีคุณประยุทธ์
ค่ะ แต่ถ้าพอกลับมายังไงก็ได้แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมคะหมายความว่า
พอกลับมาใช่ไหมน้องพลอยเพราะว่ามิ่งขวัญเขาสมัครแล้วเป็นสมาชิกแล้วแถลงข่าวแล้วพอประยุทธ์กลับมาปุ๊บ
ค่ะ
เลี้ยวกลับมานะยูเทิร์นนะ
ค่ะ
พอประยุทธ์เลี้ยวกลับมาปุ๊บเนี่ยมิ่งขวัญจะเอ้าไม่ได้งั้นผมออกแล้ว
ก็ไม่ได้
ก็ตัวเองเสียคนไปแล้วไง
ค่ะ
คือพูดง่ายๆถ้าเป็นผู้หญิงนะน้องพลอยเสียตัวให้เขาแล้วตอนนี้จะโทษนะไม่ใช่ว่าพูดหยาบอะไรจะไปหาสามีใหม่มันก็มันยากคุณเป็นแม่ไม้นะ
ค่ะ แม่ไม้ค่ะ ค่ะถ้าสมมุติว่ามีการฟอร์มทีมกลับมาเนี่ยก็คือจะเป็นพรรคที่แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากน้องพลอยลึกใหญ่ นับร้อยเลย
ค่ะ
อ้าว น้องพลอยก็หลับตาดูดินับอยู่ที่ร้อยนะ
ค่ะ
ทั้งบัญชีรายชื่อ ทั้งเขตเนี่ยแล้วก็มันเป็นการสร้างฝันกำลังใจ
ค่ะ
ให้คนที่น้องพลอยคนที่ลังเลไงตอนนี้ลังเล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 อยู่เนี่ยว่าจะไปทางไหนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีความทะเยอทะยานแล้วก็เปิดหน้าสู้คนพอมันเปิดหน้าสู้แล้วลำบาก
ค่ะ
นี่ยังเชื่อโดยสุจริตเลยว่า ประยุทธ์ไม่ไป
ค่ะ
มันเอา น้องพลอยเป็นคนติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เนี่ยเป็นคนจัดรายการดำเนินรายการต้องเข้าไป
ค่ะ
มอนิเตอร์ข่าวการบ้านนะ เห็นความเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาติที่มันเด่นๆไหม
ไม่ค่ะ นอกจากจะมาออกข่าวว่าคุณพิรพันธ์ที่เป็นหัวหน้าพรรคมาออก ตอบสื่อมวลชนว่า ลุงยังไม่ได้ทาบทามใครหรือ ยังไม่ได้เชิญใครเชิญพลเอกประยุทธ์เข้ามาที่พรรคก็ เรียบๆนิ่งๆเป็นการเปิดตัวพรรคที่ไม่ได้มีความหวือหวามากเหมือนตอนแรกที่เขาเปิดตัว ก็นิ่งๆไปแล้วก็มองว่าในส่วนของการเลือกตั้งบัตร2ใบเนี่ยมันทำให้รวมไทยสร้างชาติมันเดินต่อลำบากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่เสี่ยง
ทีนี้น้องพลอยเคยไหมคือตาม ประวัติและบุคลิก
ค่ะ
ของคุณพีรพันธ์เนี่ย ก็ถือว่าเท่าที่เราศึกษามาเป็นข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
ประวัติท่านเนี่ยท่านก็เป็นคนซื่อนะเป็นคนซื่อตรงนะเป็นคนซื่อตรงต่อหน้าที่ แล้ว ภูมิหลังเนี่ยท่านเป็นอดีตผู้พิพากษานะ
ค่ะ
แล้วก็ ในครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ก็คือเป็นคนมีเงินนะพูดง่ายๆ
ค่ะ
เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยากได้เงินคนโน้นคนนี้เงินส่วนใดส่วนหนึ่งคือท่านพีรพันธ์ไม่น่าจะมีแบบนี้แต่น้องพลอยอย่าลืมว่าบุคลิกผู้นำสูงสุดของพรรคเนี่ย มันจะ เอา คือพูดง่ายๆว่าต้องทั้งบูทั้งบุญน่ะต้องแบบไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของการตัดสินใจมีทั้งพระคุณมีทั้งพระเดชพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่บุคลิกนี้ถ้าอันนี้เรามองวิเคราะห์ในฐานะที่เราอยู่บนถนนเส้นนี้ด้วยนะ
ค่ะ
คุณพีรพันธ์เนี่ย สมัยก่อนท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
อันนั้นถูกเลย
ค่ะก็ถู
ถูกตัวเพราะท่านเป็นผู้พิพากษาเก่า
กสายงานของท่านค่ะ
แต่ทีนี้พอท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคน้องพลอย คนเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ ไม่งั้น เขาตั้งนิยามเราไม่ใช่ว่าจะเอามาพูด หัวหน้าพรรคเหมือนคนเลี้ยงลิงนะน้องพลอย
ค่ะ
เห็นไหมที่เขาพูดกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็กล้วยมั่งเดี๋ยวก็คือมันลำบากอะคือมันต้องมี จิตใจที่นอกจากกว้างแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบ ทนความรำคาญได้
ค่ะ
ไม่ใช่ง่ายๆคุณประยุทธ์เลยไม่เคยรับเป็นหัวหน้าพรรคหนึ่งพรรคใดน้องพลอยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาผลักภาระ
ค่ะ
ประยุทธ์เนี่ยเขาจะเป็นไม่มีทางที่ประยุทธ์จะไปเป็นหัวหน้าพรรคแม้กระทั่งน้องพลอยเขาไปทางรวมไทยสร้างชาตินะเขาก็ไม่เป็น
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเพียงแต่ว่าผม จะเป็น
แคนดิเดตนายกเท่านั้นเอง ค่ะ
เป็นอยู่บัญชีนายกให้คุณให้พรรคคุณนะเบอร์หนึ่ง คุณเทียบเชิญนะ
ค่ะ
ผมไม่ต้องเป็นสมาชิกนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมัคร
เพราะว่ายังไงก็เปิดทางนายกคนนอกมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
เป็น ใช่นี่แหละและทีนี้คุณประยุทธ์เนี่ยเราที่สิ่งที่เราวิตกที่เราจะอยากให้คนไทยเราได้ตามให้ทันเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
เกมเขาลึก
ค่ะ
เห็นไหมนี่เขาสร้างความระส่ำระสาย แล้วถ้าคนหนึ่งคนใดที่ตามเขาไม่ทันจับกึ๋นเขาไม่ทันเนี่ยไปปรามาสเขาเนี่ยรวมไทยสร้างชาติพรรคต่ำ10ผิด ต่อไปเนี่ยเขาจะ กลับมาวันไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เลย กลับมาก็ ถ้า ในก่อนการกลับมา อาจจะมีการตกลงอีกน้องพลอย
ค่ะ
พี่ป้อม ผมแค่2 ปีเอง หลังจากนั้นพี่ป้อมบัญชี2นี่
ค่ะ
ถูกไหมก็คือเอาสมมุติว่าเขาตั้ง
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์บัญชี1 เป็นท่านที่1พลเอกประวิตรเนี่ยท่านที่2คุณมิ่งขวัญท่านที่
ค่ะ ค่ะ
3ลุงป้อมก็ ว่า ก็คือภาษาหนึ่งเขาเรียกว่า ยังไง จับขี้ดีกว่าจับตดอ่ะ
ค่ะ
เอาเป็นแค่2 ปีเนี่ยมันมีล็อกอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยแกไม่ได้คิดไปหรอกว่าไอ้เขาจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะมีการทำอะไรให้มันต่ออายุไปแกยังไม่คิดจุดนั้น
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนคิดว่า8 ปีเนี่ยทุกอย่างจบ
ค่ะ
แต่มันไม่จบอ่ะ
ค่ะ
ลองคิดดูนี่ทีนี้คุณประยุทธ์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาเดินอะไรไม่ เหมือนกับว่าเขามีความมั่นใจอะไรสักอย่างนะ
ค่ะ ก็คือไม่ใช่คนที่จะออกสื่อแล้วตลกหรือว่าเป็นตัวตลกในสื่อที่เราเห็นกันก็คือเขาคิดมีอะไรคิดอยู่ในหัวของเขาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็เท่าที่ติดตามคุณประยุทธ์มาเนี่ยถ้าเขาพูดดีน่ากลัว
ค่ะ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมาถามอะไรไม่รู้เรื่อง ไม่น่ากลัวดินะจ๊ะนะจ๊ะ พูดกับนักข่าวเนี่ยพูดดีเลยลองคิดดูตอนนี้ คือเขาคิดอะไรอยู่ในใจเนี่ยเราไม่รู้ แล้วคนอย่างคุณประยุทธ์เนี่ยนะ น้องพลอยต้องเข้าใจเราไม่ได้คิดว่าคุณประยุทธ์เป็นคนเก่งที่สุดนะ
ค่ะ
ไอ้นี่เราจัดให้ในกรณีคนพันพิเศษ
ค่ะอธิบายความหมายของคนพันธุ์พิเศษนิดนึงค่ะ
พันพิเศษก็มันเป็นเหนือมนุษย์ไปอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็เราบอกว่าที่บอกว่าเขาเป็นคนพันพิเศษเขาเป็นคนทนได้ไง
ค่ะ
ปรับครม.ก็ คือไม่รู้ผมไม่ฟังอ่ะคุณเขาด่าก็ไม่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยคือคุณประยุทธ์เนี่ย เขาคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เขาคิดในใจเนี่ย ตอนนี้น้องพลอยที่ทุกคนบอกว่าจะยุบสภาเดือนหลังปีใหม่แต่ก่อนบอกว่าหลังเอเปกใช่ไหม
ค่ะ
นี่
นี่มาละขยับไปอีกนิดหนึ่งเพราะเอเปกจบแล้วค่ะ
ขยับเวลาแล้ว หลังปีใหม่ พอหลังปีใหม่แล้วก็ ไปน่าจะต้นกุมภา
ค่ะ
หรือน่าจะ ช่วงต้นมีนานี่เป็นการวิเคราะห์ทั้งนั้น
ก็คือยังไม่มีใครรู้ความจริงสักคนถือว่าคุณประยุทธ์นี่ก็หักปากกาเซียนคนอื่นพอสมควรนะคะ
แกไม่บอก
ค่ะ
ทีนี้น้องพลอยเราคิดอย่างนี้นะ เราคิดอย่างนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยน้องพลอย เดี๋ยวนี้เนี่ยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
ที่คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมาเนี่ย บ้านเราเนี่ยน้องพลอยนักวิชาการ
ค่ะ
ที่ออกมาวิเคราะห์การเมืองโน่นนี่นั่นที่เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือเนี่ย นักวิชาการเขาไม่มีเพื่อน
ค่ะ
น้องพลอยต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะ
ค่ะ
น้องพลอยก็กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนน้องพลอยจำไว้ว่า นักวิชาการเนี่ยเพื่อนจะน้อย เพราะนักวิชาการมันเป็นสุดยอดของวิชาไง เขาอีโก้สูง ที่เขามาวิเคราะห์ว่าประยุทธ์จะยุบสภาพรรคนั้นจะได้เท่านี้เท่านั้นเนี่ย เป็นการวิเคราะห์ทางข้อมูลที่เขา
ค่ะ
เก็บเกี่ยวเข้ามาจาก หลายที่หลายทาง
ค่ะ
แต่ว่าคนอย่างเราเนี่ย หรือว่าคนอย่าง ในแวดวงที่เรายกหูถาม
ค่ะก็คือจะได้รู้ข้อมูลจริงจริงๆค่ะ
ถามคนโน้นเป็นไง แม้กระทั่ง คุณสายันเนี่ย
ค่ะ
นี่ยกตัวอย่างให้น้องปลอย พี่เนี่ยนะยังโทรถามส่วนตัวเลยเฮ้ยตกลง เพื่อนจะไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยกูยังไม่รู้เลย นายกยังไม่บอกกูเลยว่าแกจะไปทางไหน
ค่ะ
เห็นไหม แต่ว่าเที่ยวไปวิเคราะห์อะไรต่างๆนี่ไอ้นี่เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลในต่างๆเนี่ยน้องพลอยเอาละบ้านเนี่ยมันบ้านเมืองทางหน้าสื่อเนี่ยมันต้องเต็มไปด้วยนักวิชาการทั้งนั้นแต่นักวิชาการ
ค่ะ
อีกฉายาหนึ่งนะน้องพลอย ก็เหมือนที่เขาเรียกพวกนักการเมืองที่อยู่ในห้องแอร์
ค่ะ
นั่งเทียนภาษาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่จะถูกทุกเรื่องแต่เขาเอาเรื่องหลายเรื่องหลายราวมาผนวดกัน
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ไปอย่าง เขาบอกว่าประยุทธ์เนี่ย จะไปทางโน้นไปทางนี้เนี่ยอยู่ที่คุณประยุทธ์คนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะพอเราแตะไปถึงคุณมิ่งขวัญเรามาพูดถึงคุณมิ่งขวัญในประเด็นเรื่องของการย้ายพรรคสักนิดนึงที่ประกาศมาตั้งแต่ปี 62 แล้วว่ายังไงก็จะไม่มีทางไปร่วมมือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายก็มีการกลับมาที่พลังประชารัฐแล้วก็มีการแง้มๆในเรื่องของการเป็นแคนดิเดตนายกด้วยซึ่งก็มีคุณดร.รงค์บุญสวยขวัญแล้วก็คุณวีรกรคำประกอบออกมาคัดค้านในประเด็นนี้อยากจะพูดให้พูดถึงมุมในการที่ย้ายพรรคมาสักนิดหนึ่งค่ะ
คือคุณมิ่งขวัญเนี่ยพื้นฐานเนี่ย เขาอดีต อยู่พรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็ย้ายมาเป็นพรรคเศรษฐกิจใหม่
ค่ะ
แล้วก็ไม่เอากับลูกน้องอันนี้สั้นๆนะคือสมาชิกมวลสมาชิกเขาเนี่ยเพราะว่าคุณมิ่งขวัญเขาเป็นคนที่หาเสียงคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ดูสมาชิกพรรคเศรษฐกิจใหม่ เราไม่ใช่ว่า
ไม่มีใครรู้จักเลย
โนเนม
ค่ะ
พี่เองน้องพลอยยังไม่รู้จักสักคนนึง
ค่ะ
วันนั้นมาที่นี่คนหนึ่ง มายกมือไหว้สวัสดีครับพี่ผมสสพรรคเศรษฐกิจใหม่อ๋อครับครับครับเพราะเราไม่คุ้นไงทีนี้ว่า
ค่ะ
พอตอนหลังเนี่ยพอแกนั่นก็ไปทำกับคุณดำรงพิเดชก็คือพรรค
ค่ะ
ทวงผืนป่า ก็ไปเปลี่ยนเป็นพรรค โอกาสไทยเห็นไหมพอโอกาสไทยเนี่ย
ค่ะ
มืออย่างมิ่งขวัญเนี่ยน้องพลอย6ที่เนี่ย ไม่ยากเลย
ค่ะ
แต่ในกรณีต้องหาหน้าร้อยนะ
ค่ะ
หาหน้าร้อยหรือ บัตรใบเดียว แต่ว่าพอ สรุปแล้วกลายเป็น หารร้อยบัตร2ใบ400เขต100บัญชีรายชื่อ
ร้อยค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องกลับตัวพอกลับตัวก็ได้รับการทาบทาม จากลุงป้อมในขณะที่คุณประยุทธ์ไม่อยู่อันนี้เราสั้นๆจะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณประยุทธ์ไม่อยู่เขาก็เข้าเลยแต่ว่าการแถลงเรื่อง
ค่ะ
การเป็นนายกเนี่ย พลเอกประวิตรอาจจะทาบทามนอกรอบไม่คิดว่าแกจะมาแถลงกับสื่อ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นมันไปแล้วอ่ะสื่อใช่ไหมแกก็ทำไม่ได้เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องประเด็นของการเมืองการบ้านการเมืองของเรากันต่อในสัปดาห์หน้านะคะก็สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมรายการของเราเป็นอย่างดีแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญที่มา
ครับ
ร่วมวิเคราะห์เหตุการณ์ไปกับเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ